กลุ่มผู้นำชาติยุโรป รวมถึงสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และแคนาดา ประกาศขู่เมื่อวานนี้ สิบเก้า พฤษภาคม ว่า กลุ่มชาติยุโรปจะร่วมกันดำเนินมาตรการคว่ำบาตรและมาตรการที่จริงจังอื่นๆ ถ้าอิสราเอลไม่ยุติการโจมตีฉนวนกาซาระลอกใหม่ทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดิน อีกทั้งยังคงปิดกั้นความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมไม่ให้เข้าถึงฉนวนกาซา สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐ รายงานอ้างอิงประกาศร่วมของกลุ่มผู้นำชาติยุโรป หลังจากอิสราเอลขยายการโจมตีฉนวนกาซาทางภาคพื้นดินอย่างหนักหน่วงอีกหนึ่งช่องทางตั้งแต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ เสร็จสิ้นการเยือนตะวันออกกลางเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยไม่มีความคืบหน้าประเด็นศึกอิสราเอลฮามาส ฝ่ายทหารอิสราเอลประกาศว่า กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้เดินหน้าเข้าสู่พื้นที่ทั้งทางตอนเหนือและตอนใต้ของฉนวนกาซาแล้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ Gideon's Chariots เพื่อให้บรรลุเป้าหมายรัฐบาลอิสราเอลที่จะทำลายสมรรถนะทางทหาร และทางการปกครองของกลุ่มฮามาสอย่างสิ้นซากตามมติของคณะรัฐมนตรีอิสราเอลเมื่อ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด